สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะพามาดูหน่วยขนุนนะคะ หน่วยที่ มันยังไม่ใหญ่เพื่อนๆมันยังไม่ใหญ่นะคะ ปีนี้ดกมากนะคะ เต็มต้นเลย ปีที่แล้วมันไม่ค่อยดก ปีที่แล้วมีอยู่4หน่วย อ่ะ 4 5 6 6หน่วยเพื่อนๆ มันร่วงหมดนะปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้มันดก แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยที่ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ย นอกจากว่ามันดกแล้วเนี่ย มาเจอขนุนมัน มีเชื้อราเกาะเพื่อนๆ คือเมื่อวานนะ ดิฉันก็เหลียวดูแล้วนะ เมื่อวานมันไม่มีเชื้อรานะคะ เมื่อวานมันเป็นอย่างนี้เลยนะคะ หน่วย เนี่ย ดิฉันก็ยังแอบดีใจอยู่นะว่า ปีนี้ทำไมดกจังเลยนะคะ แล้วพอตื่นเช้ามานะ มันมีเชื้อราสีดำมาเกาะอ่ะเพื่อนๆ เนี่ย คือแบบมันไม่ได้เป็นแค่หน่วยเดียวนะเพื่อนๆ เอาเด็ดเลยนี่ไหนก็เสียแล้ว มันเป็น20กว่าหน่วยอ่ะเพื่อนๆ ทั้งๆที่มันโตแล้วเนี่ย เมื่อวานมันยังเป็นแบบนี้อยู่เลยเนี่ย เอาก็เลยงง แล้วเมื่อเช้า หมอกมันลงเยอะเพื่อนๆ นี่แบบนี้ชัดเจนเลยเนาะ เนี่ย ดำมะเมื่อมเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วมันเปื่อยมันแฟบไวมากเลยเพื่อนๆ แบบน่ากลัวมากอะ่ะ อ๋อแล้วไม่ได้เป็นแค่หน่วยเดียวเต็มต้นเนี่ย เมื่อวานอันนี้ยังดูดีอยู่เลยเนี่ย จริงๆแล้วคิดจะทำคลิปตั้งแต่เมื่อวาน ขนุนเนี่ยดกยังเลยเนาะ เต็มต้นกำลังจะทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้ มาเช้ามาเจอแบบนี้ โอ้โห อะไรเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆ ของใครเป็นแบบนี้บ้างคะ ไปดูที่สวนเลยนะ เมื่อวานยังดีอยู่เลยนะ เนี่ย ไปหมดเลยแล้วมันจะเหลือไหมอ่ะ อันนี้เผอิญสังเกตเห็นนะ วันเดียวคืนเดียว ไม่ถึงวันอะคืนเดียวแค่นั้นเองเพื่อนๆ มันเป็นไปแล้วอะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นะใครเป็นแบบนี้นะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเลยนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นเนาะนะเพื่อนๆเนี่ย อีกอย่างในนี้ก็ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ มันอยู่ในสวนยางนะคะ เป็นแบบนี้ได้ยังไงนะ หลังจากที่มีหมอกขึ้นเมื่อเช้านะหมอกเพียบจนกระทั่งมองไม่เห็นทางนะหมอกขาวเพียบเต็มเลย อากาศก็เย็นด้วย ฝนก็ไม่ตกนะ เมื่อคืนฝนไม่ตก มีแต่หมอก นะ หมอกยันเช้ายันสายนะ เนี่ยช่วงนี้มันก็สายนะ ทำคลิปช่วงสายๆนั่นแหละ โอ้ไม่เจอแบบนี้เสียดายมากเลยเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอะใจอยู่ด้วยเนาะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ